เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบนาฬิกาเก้านาทีพลเอกประวิตรยังไม่คุยในพรรคส่งผู้สมัครผู้ว่ากทมไม่ได้คุยจักรทิพย์ประกาศถอนตัว สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีโฆษกธนกรเผยนายกรัฐมนตรีชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเปิดประเทศวันแรกราบรื่นมั่นใจนักท่องเที่ยวมาไทยเพิ่มขึ้นพร้อมพอใจเปิดเทอมขอบคุณที่ปรับเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตแบบปกติใหม่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับขึ้นห้าสิบบาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหกบาทหกสิบแปดสตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีศปก.ศบค.หารือร่วมภาคเอกชนทำความเข้าใจแผนเปิดประเทศป้องกันความสับสน ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีกระทรวงพาณิชย์เผยราคาสินค้าวันนี้เนื้อหมูขึ้นราคาขณะผักชีแตะสามร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมต้นหอมหนึ่งร้อยบาทไข่ไก่ราคาคงที่
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup